อ้าวไปต่อที่เรื่องของภัยธรรมชาติกันบ้าง ฤดูร้อนปีนี้หนักหน่วงกันจริงๆกับพายุฤดูร้อนเพราะว่าฝนมาแบบต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ลพบุรีก็โดนจัดหนักไปกับพายุฤดูร้อนค่ะพัดถล่มอยู่ประมาณสี่สิบนาทีสร้างความเสียหายนะคะมาหมดไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักลมแรงลูกเห็บตกก็มี
ค่ะ กำลังจะบอกเลยว่าถ้าได้ยินเสียงหรือเห็นจากในภาพเนี่ยไม่ใช่แค่ฝนแล้วล่ะมาเป็นก้อนๆเลย
ค่ะ ใช่เออแล้วเวลาเกิดพายุฤดูร้อนทีเนี่ยก็สร้างความเสียหายทีนึงนะคะเมื่อวานนี้ที่อำเภอโคกสำโรงที่จังหวัดลพบุรีก็เผชิญกับพายุฤดูร้อนกระหน่ำประมาณสี่สิบนาทีค่ะพอเหตุการณ์สงบเนี่ยแหละทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมทีมกู้ภัยก็ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายทันทีเลยนะคะพบว่าลมแรงจากพายุพัดต้นคูนขนาดใหญ่ไปล้มทับร้านก๋วยเตี๋ยวริมถนนพหลโยธินแล้วมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าไปพบร่างของนายวสันต์อายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของร้านนี่แหละ
ค่ะ
โดนต้นคูนทับนะคะเสียชีวิตเลยทางทีมกู้ภัยก็ต้องตัดกระแสไฟในบางจุดแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเลื่อยยนต์ตัดกิ่งไม้เพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาญาติพอรู้ข่าว ร้องไห้กันระงมเลยนี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานว่าในพื้นที่ลพบุรีเนี่ยไม่เคยเจอพายุรุนแรงแบบนี้มาก่อนเลยพอรอบนี้มาทั้งฝนทั้งลมลูกเห็บบ้านเรือนของชาวบ้านกว่าเจ็ดสิบหลังเสียหายนะคะพอพายุสงบเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ลงพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนค่ะ
ค่ะ ส่วนที่สุพรรณบุรีเองก็หนักเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เจอพายุฤดูร้อนพัดถล่มนะคะจนที่เห็นเนี่ยคือไก่นะเพราะว่าโรงเลี้ยงหลังคาไก่มันพังลงมา
อืม โอ้
โอ้โหแล้วทับไก่อะคุณผู้ชมตายไป
ค่ะ
หกพัน ตัวค่ะ
เยอะมาก
เสาไฟฟ้าเองก็โค่นล้มไปหนึ่งร้อยกว่าต้นนะคะชาวบ้านบอกเดือดร้อนมากเพราะว่าตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าจะใช้เลยล่าสุดนายพิริยะฉันทดิรกค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็ลงพื้นที่ประสบภัยไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ให้กำลังใจชาวบ้านหลังจากที่ได้รับรายงานว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีเองก็มีบ้านเรือนเสียหายเกือบพันหลังเลยนะคะเก้าร้อยห้าสิบสี่หลังคาเรือนจุดที่หนักที่สุดก็คืออำเภอศรีประจันกับอำเภอสองพี่น้องชาวบ้านบอกเหมือนที่ลพบุรีเลยโอ้โหพายุครั้งนี้แรงมากจริงๆขนาดตอนที่เกิดเหตุเอาคุณดูสภาพ
ค่ะ อืม
บ้านเรือนหลังจากที่พายุผ่านไปแล้วอ่ะ
เออทั้งฝาบ้านทั้งหลั่งคาบ้านไปกับพายุ
ใช ไปหมดอะค่ะแล้วคิดดูว่าตอนที่เกิดเหตุอะคนจะแบบหวาดกลัวขนาดไหนความรุนแรงของมันเขาบอกภาวนาเลยขอให้รอดตายก็พอ
อืม
เนี่ยขั้นนั้นเลยนะคะ
เอาภาคเหนือก็ไม่รอดค่ะที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เสียหายหนักจากพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกันแต่ว่านี่ค่ะยังคงมีช้างกู้ภัย
อื ม
อ่ามาช่วยเหลือชาวบ้าน
ทำงานอย่างหนักเลยนะช้างกู้ภัยของเรา
ถูกต้องพอหลังเกิดพายุฤดูร้อนทางพระครูออสนะคะ พระวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ก็ได้มีการนำช้างกู้ภัยฮีโร่พลายวาเลนไทน์และพลายแสนแชมป์ค่ะ ช้างกู้ภัยสองเชือก ขึ้นรถมาเลยจากบ้านช้างตระกูลแสนอำเภอแม่แตง มาในพื้นที่ประสบภัยมาช่วยยกกิ่งไม้ ลากสูงท่อนใหญ่ๆ หลังถูกพายุพัดโค่นลงมา โดยช้างแต่ละเชือกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ค่ะ
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคุณ
โอ้
ฝึกฝนมาแล้วก็เลยคุ้นเคยกับภารกิจนี้สามารถช่วยลดเวลาและความเสี่ยงในการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็น ผู้ช่วยอย่างดีของมนุษย์เราเลยค่ะ
โอ้ช้างกู้ภัยเนี่ยต้องตบรางวัลให้งามๆเลยนะคะ
เออกินอะไรดี
ผลไม้ต้องเข้าแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องให้รางวัลหน่อยแล้วนะคะอ้าวก็ต้องเตือนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมกรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ บอกว่าประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปร้อนจัดในบางพื้นที่แล้วก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะคะที่ฝนเยอะสุดเห็นจะเป็นภาคใต้ค่ะมีฝนฟ้าคะนองและตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้ยังไงขอให้ประชาชนที่ภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งด้วยส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ